ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตอนที่พี่เจี๊ยบเรียกรปภเห็นไหม บอยเนี่ยเอาสิ่งดีๆของเจี๊ยบให้คนเห็นทั้งนั้นแหละ
เนี่ยงานดีๆมันจะไม่เข้ามาเพราะอย่าง งานดี
<laughs> มีคนบอกว่าปีนี้รู้นะว่าพี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะยังสวยเหมือนเดิมเลย
โอ้โห
สาว 2,000 ปี สาว 2,500 ปี
อย่าให้ถึงนั้นเลยค่ะ
ทำไมสวยกว่าชาวบ้านเขาเอ้า
มันเป็นยังไงคะ
ไม่ต้องบอกยายเขียวแล้วนะครับตอนนี้แกโดนจับเรียบร้อยแล้วครับ
เออคนนี้ดีนะ
คอยเป็นเหมือนแบบรายงานข่าวอ่ะ
เขาคือใครคะพี่เขียว
มีคนว่าพี่เจี๊ยบคุณเจี๊ยบตลกหน้าตายแต่เป็นหน้าตายแบบหน้าจะตายอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หน้าตาย หน้าต้องหอหีบนอนหนูไม่โทรตละอาสิครับ แล้วก็
พี่บอยมานั่งด้วยกัน
ชอบตอนที่พี่เจี๊ยบกินไอติมแล้วไม่ถอดแมวด้วยค่ะ
ถอดแมส
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หม่อมพวงนาค
อ่า เรื่องอะไรนะ จำไม่ได้
หม่อมพวงนาคที่เล่นกับอะไรอ่ะ เล่นกับใบเฟิร์นป่ะ
อ๋อใช่
เล่นกับใบเฟิร์นกับนายณภัทรป่ะ
อ่า เรื่องอะไรอ่ะมีชื่อเรื่องอยู่
เรื่องอะไรวะ
ให้พี่คนนั้นนะบอกว่าเรื่องอะไร
บอกว่าผมต้องไปก่อนนะครับไปหาเงินประกันตัวยายเขียวกันครับ
ขอบคุณที่ส่งข่าว ไอ้เขียวนะคะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าอยากออกกล้องคู่กัน ยังไงอ่ะอ้าวเฮ้ย
พี่บอยก็ต้องเป็นกล้องหน้าแล้วก็
อ๋อโอเค นี่
ตรงนี้คืออะไร
อ๋อเขาบอกว่าชื่อเรื่องสร้อยสบันงาครับ <laughs> จำชื่อเรื่องตัวเองไม่ได้ค่ะ
เรื่องอะไร มันก็จะเสียงเบาเพราะว่า
พี่เจี๊ยบก็ต้องมาใกล้ๆซ่าสบันงอย พี่เจี๊ยบเคยแสดงหนังเรื่องเกิดกี่ชาติก็ลาดไม่ลง
จะว่าอะไร
<laughs> ไม่ใช่ขี้บ้า คน อวยพรไปแล้วพี่เจี๊ยบอวยพรไปแล้วพี่เจี๊ยบคือหน้าเด็กมาก
ขอบคุณค่ะ
พระเจ้าให้ความสวยพี่เจี๊ยบอะไรโอ้ย FC จากเกาหลี
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่เคอเช็คบินเคอ
น้อง พี่พี่หรือน้อง
พี่คะ พี่คะ พี่บอยหน้าสวยเอ้ยนั่นมันพี่เจี๊ยบเรา ทุกวันนี้พี่เจี๊ยบแกล้งติงตองใช่ไหมป้าก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อยากจะแกล้งเหมือนกันจริงๆเวลาไปไหนชอบมีคนถามว่าแบบ
เป็นมุกหรือว่าเป็นจริง
เป็นมุกหรือเปล่า
จริงๆถ้าเกิดใครดูไลฟ์มาตั้งแต่เมื่อกี้ ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นปกติของเขา
จริงๆก็เลยอยากให้มาใช้ชีวิตกับเราดู
รักที่สุดทั้งสองคนเลย
ขอบคุณค่ะ
ฟังเรื่องรปภ.ฮามาก
พี่ก็ไม่ ทุกวันนี้ไม่กล้าสู้หน้าพี่รปภเลย
พี่เอาหัวข้อไปแต่งเพลงให้หน่อยครับ ความผิดที่ไม่ได้ทำอ๋อ
อืม
อะไรอยู่ในตู้ครับพี่เจี๊ยบคืออะไร
เนี่ยเหรอคะ
ไม่ใช่นะ
พูดถึง
ไม่ใช่ตู้นะ ขอโกโก้ปั่น
ขอโกโก้ปั่นยาน้ำแข็ง มีคนบอกว่าทำได้นะ
นี่บอกว่าคนส่วนใหญ่ กดไลค์ให้พี่เจี๊ยบ จริงเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวหน้าใสมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ